อ้าวขอเสียงกรี๊ดอีกทีหนึงแล้ว โอ้โห จริงๆครับผมงานดี
สวัสดีครับพี่สองสวัสดีครับพี่สองพี่สองยองฮีนะฮะ
สวัสดีครับผม ชื่อเต็มที่อยู่ที่เติมเลยนะครับผมนะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องเต๋าน้องชายทักทายแฟนคลับสักทีครับเชิญครับ
ก็สวัสดีทุกๆคนนะฮะที่วันนี้มามาร่วมงานในวันนี้นะครับผมเต๋าเอ้ยผมคชาครับ
อะไร
ไม่ไงปกติเขาเรียกคชา
เล่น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 ชมตัวเองซะงั้น ครับผมก็ เอออะไรนะอ๋อนั่นเองนะเต๋าตัวจริงอยู่นี่ฮะเต๋าตัวจริงอยู่นี่ครับผม
คชานะครับ
ครับก็ ขอบคุณมากเลยวันนี้แฟนคลับมากันเยอะมากเลยนะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยที่มากันวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวฝากผลงานด้วย นะฮะแต่ว่าก่อนฝากผลงานขอบคุณงานนี้ก่อน
เชิญเลยเชิญ
ที่ให้เต๋าคชามาเดินแบบในวันนี้นะครับต้องขอบคุณเจ้าของงานในวันนี้มากเลยครับ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ ศิลปินทั้งที พี่เก๋เก๋แล้วแฟนคลับ
แน่นอนนะแน่นอนเสี่ยวอยู่แล้ว
เอางี้เดี๋ยวพี่สองถามนิดนึงนะฮะสไตล์เดนิมของเราที่ชื่นชอบในการแต่งในการใส่เนี่ยนะครับเป็นยังไงครับ
จริงๆแล้วถ้าจะแต่งยีนทั้งหมดก็ได้ครับแต่ว่าชีวิตประจำวันก็ คงไม่ค่อยเข้ากับบ้านบ้านเราเท่าไหร่นะฮะ
ยังไง
ในแต่ละสถานที่ไงอย่างเช่นถ้าออกไปข้างนอกผมก็ใส่กางเกงยีน
ครับผม
เดฟ
ฮะ
แล้วก็รองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าบูทนะครับหรือว่าถ้าแถวบ้านกาฬสินธุ์บ้านผมนะฮะจะเป็นรองเท้าแตะ
เหรอ
เป็นรองเท้าแตะแบบแนวหน่อย
บางบางบอลบางบอลก็รองเท้าแตะ
ฮะ
พูดแค่บางบอลก็กรี๊ดเลยพี่คิดดู
ครับผม อยากอยู่ด้วยกันเลยไหมได้
อ๋อ
ก็ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้นะฮะอ่ะน้องเห็นครับผม
น้องเห็ดเหรอ ชิคชา ก็ สไตล์การแต่งตัวเหรอฮะส่วนใหญ่ชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนเป็นยีนอยู่แล้วซึ่งเวลาไปออกงานไปร่วมงานส่วนใหญ่จะเป็นเป็นยีน
เออ ฮะ
ข้อดีของยีนคืออะไรนะ
ใส่สบายใส่สบายครับ
ใส่ง่าย ทน
และอีกอย่างมันไม่ค่อยซัก
พี่ก็จะถามอยู่เลยว่าตัวที่ไม่ได้ซักล่าสุดนี่นานเท่าไหร่แล้ว
ก็ จำไม่ได้เหมือนกันฮะ จำไม่ได้แต่ทีนี้แม่บ้านเนี่ยตอนผมไม่อยู่บ้านเนี่ยแอบเอาไปซัก พอกลับมาเห็นแล้วเราก็แบบไปซักทำไม
เออดีเหมือนกัน
ครับผมนะอ่ะโอเคเดี๋ยวให้ทั้งคู่ฝากผลงานตอนนี้เต๋ามีละครมีภาพยนตร์มีเพลงอะไร
มีภาพยนตร์ครับ
ครับ
จะเข้าเดือนหน้าครับวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ครับชื่อเรื่องว่าฟินสุโค่ยนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับผมแล้วก็ มีผลงานเพลงนะครับปลายเดือนกันยาได้ฟังกันแน่นอนครับผม
ครับผมนะฮะคชาครับ
คชาก็เพิ่งมีเพลงใหม่ล่าสุดออกมาเลยฮะชื่อเพลง
ผมร้องได้แล้ว
อ้าว
นิดนึงนิดนึง
ผมร้องได้แล้ว ผมว่า
ก็มามาลองฟังผมไม่เคยได้ยินนะ
ท่อนฮุกเลยท่อนฮุกเลย
จัดไปจัดไป
ต้องมาเสียตัว
เฮ้ย
เพราะคำเดียวใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว กลางเพลงไหนแน่ลูก
จริงๆลองอย่างนี้จริง
ขึ้นมามันก็ใช่อยู่นะแต่บอกเป็นเสียตัวปั๊บมันไม่ใช่แล้วแหละ จริงมันร้องว่าต้องมาเสียเธอเพราะคำเดียวใช่ไหม
เออ
มันต้องต้องมาเสียตัว มันเข้ากว่าไหม
เออเข้ากว่า
เพราะคำเดียวใช่ไหม
เข้ากว่า
อ่า
มันจะเกิดอะไรขึ้น
ซิงเกิลใหม่
ฝากด้วยนะชื่อเพลงว่าถ้ารู้ก็คงไม่บอกลองลองไปฟังดูในเพลงนะมันไม่มีเสียตรงเสียตัวอะไรแบบนี้แน่นอนลองไปฟังดูก่อน
โอเคนะฮะขอเสียงปรบมือให้เต๋าคชาอีกรอบครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะในแบบทั้งสามสี่ในครั้งนี้นะขอบคุณรีวายครับขอบคุณไดเวอร์ขอบคุณรีขอบคุณรีคูเปอร์ครับขอบคุณแม็กชีนะครับขอบคุณดีเจ ท่านสองครับขอเรียนเชิญนะครับคุณ นะฮะคุณสุชัชยานะครับ อ่าขอ และขอเรียนเชิญนะคุณบูรคุณเนสนะครับเดอะสตาร์นะฮะ ทีมที่สื่อมวลชนเชิญได้ครับกล้องไหนเรียกได้นะครับเชิญครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้แหมรูปหล่อนะฮะอย่างนี้นะฮะในแบบนางแบบทุกคนนะครับน้องเต๋าคชาด้วยนะขอบคุณนะครับอ่านะครับ บี เอส ซี จี แอน จี นะครับที่แต่งหน้าให้กับน้องๆเหล่าในแบบและศิลปินด้วยนะครับสี่ Party On นะครับ ที่เซ็นทรัลฟิวเจอร์พาร์คแห่งนี้นะครับ แล้วก็โปรโมชั่นต่างๆที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับ